สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรจ้า ร้านเฮาติดถนนใหญ่เลยจ้า ถนนบ้านดุงหนองเม็กนะจ้า มื้อนี้ก้อยจะพาเบิ่งโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถรุ่นนี้เลยจ้า ตามมาเบิ่งจ้า จ้า รถรุ่นแรกจ้า รถรุ่นนี้เลยจ้า B2140 จ้า รถรุ่นนี้เนาะจ้า อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทจ้า ดาวน์ 2-3 หมื่นเนาะจ้า อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ตัวรถโครงกันอ้อย ข้างกันก็เป็น B27 จ้า ต่อมาก็เป็น B24 จ้า B2440 เนาะจ้า ตัวรถใบมีดเนาะจ้า แล้วก็ผานเนาะจ้า อยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทจ้า อันนี้คือรถเข้าร่องอ้อยเนาะจ้า หรือว่าไถงาน งานตัวเองเนาะจ้า ก็คืองานแบบบ่หลายไร่เนาะจ้า ประมาณ 5-6 ไร่ 10 ไร่เนาะจ้า นำร่องอ้อยร่องมันไปเนาะจ้า อันนี้ก็คือรถรุ่น B เนาะจ้า รถรุ่นน้อยจ้า รถ B24 21 จ้า B2140 จ้า B2740 จ้า ตัวรถเนาะจ้า แล้วก็ผาน หรือว่าไม่เอาผานกะเอาโรตารี่ได้เนาะจ้า อันนี้อยู่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 จ้า ดาวน์หมื่น 20,000 ขึ้นไปจ้า จ้า ข้างทางนี้เนาะจ้า ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรถรุ่น M จ้า ลูกค้าไฮ่อ้อยเนาะจ้า ที่นิยมกันเนาะจ้า ตั้งแต่ MU 49 ฝั่งนี้เลยจ้า คันแรกเนาะจ้า คันนี้ก็จะเป็น MU 4902 จ้า ลูกค้าไฮ่อ้อยก็จะนิยมกันเนาะจ้า ตอนนี้อยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาทเนาะจ้า 6-7 แสนเนาะจ้า ดาวน์อยู่หมื่น 20,000 ได้จ้า อุปกรณ์หน้าหลัง อันนี้คือ MU 49 เนาะจ้า ต่อมาข้างกันก็จะเป็นรถรุ่น M คือกันจ้า คันนี้ก็จะเป็น MU 55 จ้า อยู่ประมาณ 5-6 แสนเนาะจ้า รับรถอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40,000 50,000 จ้า อุปกรณ์หน้าหลังจ้า อุปกรณ์หน้าหลังเนาะจ้า จ้า MU 55 จ้า ข้างกันก็จะเป็นรถรุ่น M คือเก่าเนาะจ้า รถรุ่น M จ้า อันนี้คือลูกค้าที่สนใจที่เอาไปนำไฮ่อ้อยเนาะจ้า นอกจากจะมี MU 55 แล้วเนาะจ้า ข้างกันก็จะมี MU 57 จ้า MU 57 เนาะจ้า จ้า MU 5702 จ้า ราคาตอนนี้เนาะจ้า ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวนะจ้า เดี๋ยวเบิ่งราคา อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ราคาประมาณ 5-6 แสนได้จ้า ดาวน์อยู่ประมาณ 30,000 40,000 จ้า อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ดาวน์อยู่ประมาณนี้เลยจ้า ข้างกันก็จะเป็น MU 5702 นะจ้า MU 5702 ขับรถจ่ายอยู่ประมาณ 30,000 40,000 จ้า อุปกรณ์หน้าหลังเนาะจ้า ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานตัวหนึ่งจ้า อันนี้คือรถรุ่น M จ้า จ้า ต่อมาถ้าลูกค้า นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีจ้า L4018 SP จ้า เป็นรถที่ใช้นำไร่นำนาเฮาเนาะจ้า ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 400,000 ขึ้นไปจ้า อุปกรณ์หน้าหลัง ช่วงนี้ก็ดาวน์อยู่ประมาณ 15,000 20,000 เนาะจ้า แล้วแต่ปีรถ ชั่วโมงรถจ้า หรือว่าสภาพรถเนาะจ้า โปรโมชั่นเฮาแต่ละมื้อก็บ่คือกันจ้า กะลูกค้าอยากเบิ่งรุ่นใดกะทักไลน์เข้ามาหาเซลส์ก้อยได้เด้อจ้า เพราะว่ารถเฮาก็แล้วแต่สภาพรถ ปีรถจ้า อุปกรณ์หน้าหลังจ้า ถ้าลูกค้าบ่เอาผานหรือจะเอาโรตารี่กะเพิ่มเงินจักบาทกะคุยกันได้จ้า บ่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งหรือมือสองเนาะจ้า ผานโรตารี่จ้า ใส่กันได้เลย หรือว่าบ่เอาผาน เอาแต่ตัวรถใบมีดกะมีส่วนลดไปอีกจ้า ส่งทั่วไทยจ้า บริการส่งฟรีจ้า จ้า ข้างกันนี่เนาะจ้า ต่อมาเนาะ จาก L40 ก็จะเป็น L3218 จ้า L3218 จ้า รถรุ่นนี้อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทจ้า 300,000 กว่าเนาะ ดาวน์อยู่ 6-7 หมื่นจ้า อุปกรณ์หน้าหลังจ้า อันนี้รุ่น L32 จ้า อันนี้คือมือสองจ้า เหมาะกับโรงนาจ้า อันนี้ก็รถรุ่น L จ้า L3218 ปรับสภาพให้ใหม่ทุกคันจ้า ปรับสภาพให้ใหม่ก่อนส่งทุกคันจ้า เป็นฝั่งทางนี้เนาะจ้า ก็จะเป็นรถมือสอง L5018 มือสองจ้า อันนี้รถรุ่นนี้ก็ใช้ทั้งไร่ทั้งนาเลยจ้า รถยอดนิยมจ้า 2 in 1 ไปเลย ถ้าเอารถรุ่นนี้ไปใช้ก็คือแล้วทั้งไร่ทั้งนาจ้า อุปกรณ์ครบในรุ่นเดียวเลย บ่ว่าจะมีคีบอ้อย เครื่องปลูกอ้อย เครื่องอัดฟางจ้า รถรุ่นนี้ก็คืออุปกรณ์อเนกประสงค์เลย ซื้อไปคือในคันเดียวคือจบกันเลยจ้า <laughs> แล้วบ่ได้ซื้อไปแบบผิดรุ่นเลยเนาะจ้า ใช้ได้ทั้งนาทั้งไร่เนาะจ้า ราคานี่ก็อยู่ประมาณ 500,000 กว่าจ้า หักส่วนลดไปเรียบร้อยก็คืออยู่ประมาณ แล้วแต่คันเนาะจ้า ยกตัวอย่างก็สมมุติว่ารถปี 63 เนาะจ้า ใช้งาน 2,000 ชั่วโมง ก็ตอนนี้ก็ลดได้ที่ 540,000 เนาะจ้า ดาวน์อยู่ 45,000 ประมาณนี้จ้า อันนี้คือ L5018 เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหน้าจ้า จ้า อันนี้ก็คือเรียงอยู่หน้าร้านเฮาเด้อจ้า L5018 ที่อยู่หน้าร้านเนาะจ้า L5018 SP จ้า นี่คือคันแรกนี่คือ L5018 SP เนาะจ้า ฝั่งทางนี้เนาะจ้า ราคาตามที่ก้อยว่าเลยจ้า แล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถ ถ้า SP คันนี้ก็สิอยู่ประมาณ 560,000 570,000เนาะจ้า รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่งจักคันเนาะจ้า 3088 อันนี้คือรถรุ่น L5018 หน้าร้านเฮาจ้า แต่ละมื้อราคาก็สิแตกต่างกันออกไปเด้อจ้า อุปกรณ์หน้าหลังอยากได้โรตารี่เพิ่มก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งเนาะจ้า นี่สำหรับรถคันแรกเนาะจ้า ลำดับนี้เลยจ้า คันแรก ปี 64 จ้า คันนี้รถปี 64 เนาะจ้า รถปี 64 ใช้งาน 2,000 ชั่วโมงจ้า คันนี้ หักส่วนลดมื้อนี้ก็คือรับรถจ่ายราคาอยู่ที่ 560,000 จ้า 560,000 คือคันนี้ก็คือดาวน์อยู่ที่ 65,000 เนาะจ้า คันแรกนี่คือดาวน์ 65,000 จ้า ตกปีละประมาณ 105,050 บาทจ้า 105,050 บาท ผ่อนอยู่ 6 ปีจ้า จ้า ในระยะที่ผ่อนรอบปีก็มีงวดน้อยเดือนละ 2,000 เนาะจ้า 2,000 2,000 ไปเรื่อยๆ 11 เดือน รอบปีก็ได้จ่ายงวดใหญ่ 105,050 บาท ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า อันนี้คือคันประมาณ 50 แรง SP คันนี้เนาะจ้า ราคานี่แตกต่างกันออกไปจ้า แต่ว่าก่อนส่งเราจะปรับสภาพให้พร้อมใช้จ้า ปรับเช็คใหม่รอบคันเลยจ้า เก็บสีอะไรให้เรียบร้อยเนาะจ้า อันนี้คือ L5018 เนาะจ้า จ้า ก้อยกับพาเบิ่งตั้งแต่รถรุ่น B 21 24 27 เนาะจ้า 32 40 50 หรือว่ารถรุ่น M มาฮอดรถบุ้งกี๋กันแล้วเนาะจ้า อันนี้คือรถไถมือสองที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า นอกจากจะมีรถพวกนี้แล้วเนาะจ้า ก็มีรถรุ่นอื่นๆเนาะจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาก็มีขายทั้งรถมือหนึ่งมือสองเลยเด้อจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นต่างๆเนาะจ้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้า ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์เด้อจ้า หรือว่าบ่อยากใช้คนค้ำ บ่อยากมีงวดน้อยก็สอบถามรายละเอียด เดี๋ยวก้อยแนะนำให้จ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID ไลน์ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามก้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย